เช้านี้อากาศดีนะครับ ก็ครูชนินก็จะพานะครับมาชม นะครับ ต้นไม้นะครับที่ครูชนินปลูกไว้นะครับ มากมายเลยนะครับ ก็ช่วงปิด นะครับ เรียนแบบนี้ก็อยู่บ้านกันนะครับ ทำสื่อการสอนให้เด็กนักเรียนนะครับ แล้วก็ได้ ถามว่าได้พักผ่อนไหมก็แทบจะไม่ได้พักผ่อนเลยนะครับ เพราะว่า ช่วง แทบจะทั้งวันเลยต้องคอยทำสื่อนะครับ ต้องคอยตรวจงานอะไรต่ออะไรมากมายนะครับ แต่ก็มีเวลานะครับ ดูแลต้นไม้นะฮะ ที่ได้ยินเสียงอยู่นี้เป็นเรือนะครับ เป็นเรือ เดี๋ยวสังเกตดูนะครับ เรือ นี่ฮะ <laughs> ข้างหลังบ้านครูชนินนะครับ เป็นแม่น้ำนะครับเป็นแม่น้ำ นะฮะ อันนี้เป็นต้นไม้นะครับที่ปลูกไว้นะครับ จัดสวน นะครับ พอร่มรื่น นะฮะ ร่มรื่น บ้านครูชนินก็เป็นบ้านแบบบ้านๆนะครับ ไม่ได้มีอะไรพิเศษนะครับ ทำแบบเรียบง่ายนะฮะ อยู่แบบพอเพียง นะครับ ด้านหน้าก็นะครับ จะทำเป็น นะพื้นที่นะครับ นั่งเล่นนะฮะพื้นที่นั่งเล่น ตรงนี้นะครับกลายเป็น พื้นที่สำหรับที่ครูชนินนะครับ เอาไว้ใช้นะครับ สร้างสื่อการสอนแล้วนะครับ ในช่วงโควิดนี้ นะครับเดี๋ยวพาเข้ามาดูนะครับ ก็จะปลูกต้นไม้นะครับไว้นะครับ ครูชนินเป็นคนชอบต้นไม้ครับนะฮะ ชอบนะครับ เพราะว่ามันให้ความสดชื่นนะครับ เวลาเช้าที่เราตื่นขึ้นมานะครับนะฮะ เราก็จะ มารดน้ำต้นไม้นะครับนี่ฮะ สังเกตนะครับ นะนอกจากต้นไม้แล้วก็จะมีนะครับ บ่อปลาสวยงาม นะครับ แต่ตอนนี้ไม่ค่อยเหลือแล้วครับหน้าหนาวนะครับ เดี๋ยวนี้ปลาหางนกยูงก็ตายง่ายนะครับไม่ค่อยเจอแล้ว นะครับ ซื้อมาบางทีก็ไม่ค่อยรอด นะครับ ก็ นะอันนี้ทำเป็นบ่อคู่นะครับบ่อคู่ นะครับ อันนี้ก็เลี้ยงปลาหางนกยูง นะครับ เอาไว้ดูเล่นครับ ในยามเช้าๆนะครับ บรรยากาศดีๆนะครับ อันนี้ เป็นปลาคาร์ฟทำให้ ลูกชายเวลามาเที่ยว นะครับ ก็เป็นปลาคาร์ฟครับ เดี๋ยวต่อไปจะมีข้อแนะนำนะครับ ในการเลี้ยงปลาคาร์ฟแบบเบื้องต้น นะครับ แบบ ง่ายๆนะครับ ไม่ยาก นะครับ นี่ฮะ อันนี้ก็จะเป็นพื้นที่ที่ครูชนินจะนั่ง บ่อยๆนะครับ ยามเช้านั่งจิบกาแฟนะครับ นั่งทำสื่อการสอน นะครับ อันนี้ก็จะมีเม็ดผักบุ้งที่ นะครับ เอามาลงฟองน้ำไว้ เม็ดหัวหอม นะครับ ที่รากมันงอกแล้วนะฮะ นี่ฮะ ด้านในนี้ ก็ ปลูกต้นไม้ไว้นะครับ นี่ฮะ ทีนี้ นี่ฮะเป็นโซนนะครับโซน ที่ครูชนินจะใช้ทำสื่อ นะครับช่วงปิดเทอมนะครับ เหตุที่ต้องมีการนะครับใช้อุปกรณ์ทำสื่อก็เพราะว่า เป็นการสาธิตการสอนให้นักเรียนได้เห็นความชัดเจนนะครับ ในการปฏิบัตินะฮะพอเปิดเรียนไปเนี่ยเราก็จะได้สามารถที่จะ ปฏิบัติได้นะครับเพราะว่าเราได้ดูสาธิตแบบเบื้องต้นแล้วนะครับการที่ทำสื่อเองนะครับนักเรียนก็จะได้เรียนรู้ จากคุณครูได้ง่ายขึ้นนะครับ ก็ดีกว่าการไปเอาสื่อจากตรงจุดอื่นๆนะครับที่บางทีเราไม่ได้มีความรู้แล้วมาให้เด็กดูครับบางทีเด็กเขาก็อาจจะสงสัยถ้าเกิดว่าเขาถามเราตอบไม่ได้นะครับก็ มันก็จะทำให้นะครับไม่เกิดการเรียนรู้ดังนั้น เราในหน้าที่ครูก็ต้องทำหน้าที่โดยการ นะครับ สร้างสื่อนะครับเรียนรู้เพื่อให้ตกผลึกนะครับ เสร็จแล้วก็เอามาสอนเด็กนักเรียนเดี๋ยวตรงจุดนี้นะครับ เพื่อนๆจะเห็นตรงนี้จะเป็น ระบบน้ำนิ่งในโฟมนะครับเป็นผักไทยนะครับที่ครูชนินจะทำนะครับ อันนี้จะเป็น แบบน้ำวนนะครับเป็นผักสลัดนะครับ green oak แล้วก็ red oak นะครับเหตุที่ต้องแยกโซนกันเพราะว่าสูตรในการใช้ปุ๋ยนะครับจะไม่เหมือนกันนะครับตรงจุดนี้นะครับเดี๋ยวจะมี กล่องโฟมน้ำนิ่งอีกหนึ่งชุดนะครับ ก็เป็น อาจจะเป็นเกี่ยวกับผักบุ้งผักต้นหอมหรืออะไรก็แล้วแต่นะฮะอันนี้ที่เห็นอยู่ก็คือเป็น ทดลองนะครับต้นหอมที่เป็นหัวนะครับตอนนี้ออกรากแล้วนะครับแล้วเดี๋ยวจะเอามาลงนะครับ ในแปลงพอเริ่มแทงหน่อขึ้นมานะครับอันนี้ก็จะเป็นโซน นะครับในการทำงานเกี่ยวกับ วิชา เกษตรนะครับก็เดี๋ยววันนี้นะครับจะมีก้อนเห็ดนะครับส่งมา ซึ่งครูชนินก็แบ่งวิธีการ สอนนะครับการเพาะเห็ดนางฟ้าภูฐานไว้ประมาณ3รูปแบบนะครับก็คือแบบ วางบนชั้นปกตินะครับแบบ ใส่ในรองนะครับที่เราไม่ใช้แล้วแล้วก็แบบใส่โอ่งน้ำ นะครับ ในส่วนของผักไฮโดรโปนิกนะครับครูชนินก็ จะนะครับ สอน3วิธีก็คือการทำลงในขวด นะครับ ลงในขวดพลาสติก นะครับ เนี่ยฮะทำลงในขวดพลาสติกเตรียมไว้แล้วนะฮะ นี่แล้วก็แบบระบบน้ำนิ่งในกล่องโฟม นะฮะน้ำนิ่งในกล่องโฟม แล้วก็ระบบแบบ น้ำไหลเวียน นะครับ ซึ่งก็เหมาะมากนะครับกับช่วงที่เราต้องเก็บตัวแบบนี้นะครับมีผักไว้กินเองเราก็จะได้ไม่ต้อง นะครับไปเสียเงินซื้อนะครับวันนี้ก็พาทัวร์นะครับสถานที่นะครับ ทำงานแล้วก็ถ่ายทำ นะครับช่วงนี้นะครับ